สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะสำหรับ เอฟ เอ คัพรอบสามนะคะประกาศผลจากสลากมีบิ๊กแมตช์นั่นก็คืออาร์เซนอลนะคะที่จะต้องเปิดบ้านไปรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะจะต้องไปเจอคู่แข่งจากลีกรองนะคะ และการแข่งขันรอบสามมีจำนวนทั้งหมด หกสิบสี่ ทีมด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นรอบแรกที่ปีศาจแดงนะคะเป็นผู้ชนะในรายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อน ประเดิมบิ๊กแมตช์นะคะที่จะต้องไปเจอหนึ่งยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลเจ้าของสถิติแชมป์มากที่สุดอีกด้วยนะคะ มีทีมพรีเมียร์ลีกนะที่จะเจอกันอีกหนึ่งคู่นั่นก็คือแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนอกนั้นก็จะเป็นการดวลกับคู่แข่งจากลีกรองทั้งหมดนั่นเองค่ะ ฟานนิสเตลอยนะคะว่างงานเพียง สอง สัปดาห์จนเมื่อวันเสาร์ค่ะจิ้งจอกสยามประกาศเซ็นสัญญาเป็นกุนซือถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนคุมทีมในนัดแรกค่ะรุดฟานนิสเตลอยนะคะ เฮดโค้ชป้ายแดงของเลสเตอร์ซิตี้เขาบอกว่าเขายอมรับค่ะว่าทั้งผิดหวังแล้วก็เจ็บปวดที่จะต้องออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แต่ก็ขอบคุณรูเบนอโมริมค่ะ ผู้แทนตำแหน่งแบบถาวรที่พูดคุยกันอย่างเปิดออกให้เขา move on ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งรุดฟานนิสเตลอยค่ะยืนยันนะคะว่าระหว่างดำรงตำแหน่งเนี่ยดำรงตำแหน่งเนี่ยเขาก็ยินดีช่วยยูไนเต็ดต่อไปในทุกบทบาทแต่สุดท้ายก็แยกทางกับสโมสรนะคะภายหลังที่โมริมเข้ามาพร้อมกับทีมงานจากสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ดีอาร์เลติกค่ะ รายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะคะแนวรุกคนสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมต่อสัญญาใหม่กับสโมสรออกไปอีกหนึ่งปีนะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะรู้สึกไม่โอเคกับวิธีการเจรจาของสโมสรก็ตามค่ะ ซึ่งซาลาห์นะคะเวอร์กิลฟานไดแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะคะสามแกนหลักของทีมที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้นะคะ โดยซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ค่ะเพิ่งจะออกมาทิ้ง bomb ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะ เพราะว่าไม่พอใจที่สโมสรไม่กระตือรือร้นนะคะที่จะเจรจาสัญญาใหม่ค่ะ ซึ่งซาร่าก็ย้ำนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าโอกาสที่จะย้ายทีมมีมากกว่าการอยู่ต่อนั่นเองค่ะ แฟนบอลปีศาจแดงค่ะ ร้องเพลงเป็นชื่ออโมริมตั้งแต่เฮดโค้ชเข้ามาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะคะ เริ่มคุมเกมแรกบุกเสมออิปสวิชทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสียงเพลงก็ดังขึ้นอีกนะคะ หลังจากที่อโมริมเขาประเดิมนัดแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ ประตูต่อศูนย์เลยนะคะ ซึ่งรูเบนอโมริมนะคะกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็ได้บอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้ผูกพันกับแฟนบอล แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยไม่ประทับใจนะคะ ที่การร้องเพลงเชียร์เป็นชื่อของเขานะคะ เพราะว่าคนทำแบบนั้นให้กับนักเตะแล้วก็สโมสรมากกว่านั่นเองค่ะ แฟนบอลเรอัลบายาโดลิดนะคะ เขาได้ชุมนุมประท้วงขับไล่โรนัลโด นาซาริโอนะคะประธานและก็เจ้าของสโมสรค่ะระหว่างเกมที่ไปแพ้แอตเลติโกมาดริดคาบ้าน ห้า ประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ อาเก้านะคะได้เทคโอเวอร์บายาโดลิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะแต่ก็ตลอด หก ฤดูกาลสโมสรนะคะต้องมีขึ้นขึ้นลงลงระหว่างลาลิก้ากับเซกุนดาดิวิชั่นนะคะจนแฟนบอลเนี่ยไม่พอใจการบริหารค่ะซีซั่นล่าสุดนะคะบายาโดลิดเลื่อนชั้นอีกครั้งด้วยฐานะรองแชมป์เซกุนดานะคะแต่ว่าความพ่ายแพ้ในลาลิก้าช่วงสุดสัปดาห์นะคะก็เลยทำให้เริ่มต้นลีกสูงสุด สิบห้า นัดเก็บเพียงไปแค่ เก้า แต้มจมอยู่อันดับบ๊วยนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะวันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ